สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านเดินทางออกจากแสงสีของเมืองใหญ่ ลัดเลาะไปตามถนนสายเล็กๆ ที่ทอดตัวขนานไปกับคลองชลประทาน มุ่งหน้าสู่ใจกลางของจังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนที่ภาพของทุ่งข้าวสีทองอาราม ยังคงทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา ที่นี่วิถีชีวิตของผู้คนยังคงผูกพันอยู่กับสายน้ำและผืนดิน และที่สำคัญยังคงผูกพันอยู่กับความเชื่อที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางปลาม้า ในช่วงเวลาโพล้เพล้แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้า ย้อมท้องทุ่งให้กลายเป็นสีส้มปนม่วง เสียงกบเขียดเริ่มร้องระงม แข่งกับเสียงจิ้งหรีดที่ดังมาจากพงหญ้าข้างทาง มันคือบทเพลงแห่งชนบทที่ฟังดูสงบสุข แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยความวังเวง เมื่อความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา ผมนัดเจอกับป้าสาย หญิงชราวัย 70 ปลายๆ ที่บ้านเรือนไทยริมคลองของท่าน ใต้ถุนบ้านที่เย็นเฉียบ มีแคร่ไม้ไผ่เก่าๆตั้งอยู่ ป้าสายนั่งอยู่ที่นั่น เคี้ยวหมากจนปากแดง สายตาของท่านทอดมองไปยังทุ่งนาเบื้องหน้า ที่บัดนี้กลายเป็นเพียงเงาดำทะมึ่ง ผมเริ่มต้นการสนทนา พลางมองไปรอบๆตัวที่เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ป้าครับ บรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่คงจะเงียบน่าดูเลยนะครับ ป้าสายหันมามองผม มุมปากของท่านยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้ม มันก็เงียบสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรนะท่านตอบด้วยน้ำเสียงที่เนิบนาบ แต่สำหรับคนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด กลางคืนน่ะ คือเวลาที่บางสิ่งบางอย่างเขาตื่นขึ้นมา ท่านหยุดพูดแล้วชี้มือที่เหี่ยวย่นของท่านข้ามทุ่งนาที่มืดมิดไป สมัยป้ายังเป็นเด็กนะ พอตกค่ำไม่มีใครเขากล้าออกจากบ้านกันหรอก ไฟฟ้ามันไม่มีเหมือนสมัยนี้ มันมีแต่ตะเกียงกับแสงจันทร์ เวลานั่งอยู่บนเรือน มองออกไปนอกหน้าต่าง ข้ามทุ่งนาไปไกลๆ นู่น ท่านชี้ไปยังทิศที่ไกลออกไป บางคืนก็จะเห็นเป็นดวงไฟลอยไปลอยมา ไฟอะไรหรอครับป้า พวกแก๊สน้ำมันธรรมชาติในหนองน้ำอะไรงี้หรือเปล่าครับ ผมลองถามตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เคยได้ยินมาป้าสายส่ายหน้าช้าๆ มันไม่ใช่ไฟผีพุ่งใต้ ไม่ใช่แก๊สอะไรทั้งนั้น เพราะไฟที่ว่าน่ะ มันมีตา มันลอยสูง เดี๋ยวลอยขึ้น เดี๋ยวลอยลง เหมือนมันกำลังมองหาอะไรบางอย่าง มันไม่ได้ลอยไปเรื่อยๆ แต่มันมีทิศทาง บางทีก็ลอยตรงมาที่หมู่บ้าน แล้วก็ลอยวนอยู่เหนือหลังคาบ้านที่มีคนป่วย หรือบ้านที่มีเด็กอ่อน พอผู้ใหญ่เขาเห็นไฟดวงนั้น เขาจะรีบตะโกนบอกกันให้ลั่นทุ่งเลย มาแล้วโว้ย ปิดประตู ปิดหน้าต่างเร็ว แล้วก็จะรีบไปหักหนามพุทราที่ปลูกไว้ข้างรั้ว เอามาเสียบไว้ที่ชายคาบ้าน ที่ขอบหน้าต่าง เพราะเขารู้กันดีว่า แสงไฟดวงนั้นคือแสงจากดวงวิญญาณของกระสือ คำว่ากระสือที่หลุดออกมาจากปากของหญิงชราท่ามกลางความมืดและเสียงแห่งพงไพรยามค่ำคืน มันสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกได้มากกว่าการดูหนังสยองขวัญเป็นร้อยเท่า
ผมถามป้าสายต่อ ด้วยความสงสัยที่อัดแน่นอยู่ในใจ แล้วคนเรากลายเป็นกระสือได้ยังไงครับป้า มันเป็นคำสาปเหรอครับ ป้าสายถ่มน้ำหมากทิ้ง ก่อนจะเริ่มต้นเล่าตำนานที่ท่านได้ฟังมาจากบรรพบุรุษอีกทอดหนึ่ง ถ้าจะพูดให้ถูก มันไม่ใช่คำสาปจากใครที่ไหนหรอก แต่มันคือคำสาปที่คนคนนั้นเลือกที่จะรับมันเข้ามาเอง ท่านอธิบายว่า ต้นกำเนิดของกระสือในแถบสุพรรณบุรีที่เชื่อกันมากที่สุด มันเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์แขนหนึ่งที่เป็นทั้งคุณและโทษมหันต์นั่นคือการใช้ว่านกระสือ คนสมัยก่อน โดยเฉพาะผู้หญิง ความสวยความงามมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะคุณ ใครสวยก็ได้แต่งงานกับคนดีๆ ใครไม่สวยก็ต้องทำงานหนัก มันก็เลยมีคนที่อยากจะทางลัด อยากจะสวย อยากจะดูสาวอยู่ตลอดเวลา ก็เลยไปเสาะหาวิชา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการกินว่านกระสือ ผมถามแทรกว่านี่มันเป็นยังไงเหรอครับ ป้าก็ไม่เคยเห็นของจริงหรอกนะ ท่านตอบ แต่ที่เขาเล่ากันมา หัวของมันจะมีลักษณะคล้ายๆ หัวผู้หญิง มีเส้นรากผมยาวๆ เชื่อกันว่าถ้าเอาหัวว่านนี้มาฝนแล้วกินเข้าไป จะทำให้ผิวพรรณผุดผ่อง หน้าตาเต่งตึง และดูอ่อนกว่าวัยไปหลายสิบปี ฟังดูดีจังเลยนะครับ แล้วข้อเสียของมันคืออะไร ข้อเสียของมันก็คือ ของทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่าย ป้าสายพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม การจะรักษาสรรพคุณของว่านไว้ มันมีข้อห้ามที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไปตลอดชีวิต ต้องรักษาศีลห้า ห้ามพูดจาหยาบคาย ห้ามด่าทอสาปแช่งใคร และที่สำคัญที่สุด ข้อที่ยากที่สุด ไม่กินของสดของคาวโดยเด็ดขาด แล้วถ้าทำผิดข้อห้ามล่ะครับ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคำสาป เมื่อใดก็ตามที่คนผู้นั้นทำผิดข้อห้าม โดยเฉพาะข้อสุดท้าย อาถรรพ์ของว่านมันก็จะเริ่มทำงาน มันจะพลิกกลับ จากว่านที่ให้ความงาม มันจะกลายเป็นว่านที่สร้างความหิวโหย มันจะค่อยๆ เปลี่ยนคนผู้นั้นจากข้างใน
ทำให้เกิดความอยากในของที่เคยห้าม อยากกินของสด ของคาว ของเน่า ของเหม็น ในช่วงแรก ๆ เจ้าตัวก็จะยังพอฝืนใจได้ แต่พอนานวันเข้า อาคมของว่านมันจะแกร่งกล้าขึ้น มันจะเข้าควบคุมจิตใจ จนเจ้าตัวไม่สามารถต้านทานได้ และเมื่อถึงจุดที่พลังมันเต็มที่แล้ว ในคืนเดือนมืด หรือคืนวันโกน ร่างกายของคนผู้นั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดการถอด หัวที่ยังคงมีความคิด ความทรงจำ จะหลุดออกจากร่างกาย พร้อมกับอวัยวะภายใน หัวใจ ปอด และพวงไส้ เหลือทิ้งไว้เพียงร่างท่อนล่างที่ไร้วิญญาณ ให้นอนรออยู่บนเตียง แล้วดวงจิตนั้นก็จะล่องลอยออกไป พร้อมกับแสงสีเขียวเรืองรองที่เกิดจากธาตุของว่าน ออกไปเพื่อสนองความหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เมื่อดวงจิตได้แยกออกจากร่างโดยสมบูรณ์ สัญชาตญาณดิบเถื่อนที่ถูกว่านปลุกขึ้นมา ก็จะเข้าควบคุมทุกอย่าง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแบบมนุษย์จะเลือนหายไป เหลือเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด นั่นคือความหิว
ผมถามป้าสายต่อว่า แล้วอาหารของกระสือมันคืออะไรกันแน่ ภาพที่เราเห็นในหนังที่มันชอบกินของสดของคาว มันเป็นเรื่องจริงไหม ป้าสายพยักหน้าช้าๆ แววตาของท่านดูหม่นลง จริงยิ่งกว่าจริงเสียอีก แต่ที่น่ารังเกียจกว่านั้น คือมันไม่ได้เลือกกิน อะไรที่เหม็น อะไรที่เน่า อะไรที่คาวสำหรับมันแล้ว คืออาหารชั้นเลิศทั้งนั้น ท่านอธิบายว่ากระสือจะล่องรอยไปตามท้องทุ่งในยามค่ำคืน ประสาทสัมผัสของมันจะไวต่อกลิ่นเป็นพิเศษ เป้าหมายแรก ๆ ที่มันจะมองหา คือสิ่งที่หาได้ง่ายที่สุด นั่นคือซากสัตว์ที่ตายแล้ว ซากหมาเน่าข้างทาง ซากวัวควายที่ตายในทุ่ง หรือปลาตายที่ลอยอืดอยู่ในหนองน้ำ มันจะร่อนลงแล้วใช้ลิ้นที่ยาวเฟื้อยของมัน ตวัดกินเครื่องในที่เน่าเปื่อยเหล่านั้น จนกว่าจะพอใจ แล้วถ้าหาซากสัตว์ไม่ได้ล่ะครับ ผมถาม ถ้าหาของเน่าไม่ได้ มันก็จะเริ่มหาของสดป้าสายตอบด้วยน้ำเสียงที่เบาลง เหมือนกำลังจะเล่าถึงเรื่องที่น่ากลัวกว่าเดิม เป้าหมายต่อไปของมันคือบ้านที่มีคนคลอดลูกใหม่ๆ กระสือมันจะได้กลิ่นคาวเลือด และกลิ่นรกของเด็กแรกเกิดมาแต่ไกล สำหรับมันแล้ว รกสดๆน่ะ มันหอมหวานเหมือนขนมชั้นดี คนสมัยก่อนเวลาคลอดลูก เขาก็คลอดกันที่บ้านนี่แหละ พอคลอดเสร็จ เขาก็จะเอารกไปล้าง แล้วใส่หม้อดิน เอาไปฝังไว้ใต้ถุนเรือน แต่ถ้าคืนไหนที่ยังไม่ได้เอาไปฝัง นั่นแหละคืออันตราย กระสือมันจะพยายามหาทางเข้ามาในบ้านให้ได้ มันจะลอยวนอยู่รอบๆบ้าน สอดส่องหาช่องทาง ถ้าเจอหน้าต่างที่ไม่ได้ลงกลอน หรือช่องเล็กๆ ที่พอจะมุดเข้ามาได้ มันก็จะเข้ามา แล้วตรงไปที่หม้อดินที่ใส่รกไว้ เพื่อกิน บางทีมันก็แอบไปเลียเลือดที่เปรอะเปื้อนตามผ้าถุงของแม่เด็กที่ตากทิ้งไว้ แล้วมันทำร้ายเด็กทารกไหมครับ ถ้ามันสบโอกาส มันก็ทำ ป้าสายตอบทันที นี่คือสิ่งที่คนกลัวที่สุด ถ้าพ่อแม่เผลอหลับไป หรือทิ้งเด็กไว้คนเดียว มันจะเข้าไปที่เปล แล้วใช้ลิ้นของมันล้วงเข้าไปในปากหรือทวารของเด็ก เพื่อที่จะควักเอาตับไตไส้พุงเล็กๆ ออกมากิน เด็กก็จะตายโดยที่ภายนอกไม่มีบาดแผลอะไรเลย มีแค่รอยช้ำจางๆ ที่ท้องเท่านั้น นี่คือสาเหตุที่คนโบราณเขามีกฎห้ามเด็ดขาด ว่าห้ามทิ้งแม่กับเด็กอ่อนไว้ตามลำพังในเวลากลางคืน และต้องเอาหนามมาล้อมบ้านเอาไว้ นอกจากของสดแล้วก็ยังมีอีกอย่างที่มันชอบมาก คือของเสียที่มนุษย์ขับถ่ายออกมา ส้วมสมัยก่อนมันเป็นส้วมหลุมอยู่นอกตัวบ้าน เวลากลางคืน ถ้าใครปวดท้องต้องออกไปเข้าส้วม จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะบางทีขณะที่กำลังนั่งทำธุระอยู่ ก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่าง เป็นเสียงสูดลมหายใจแรงๆ สลับกับเสียงดูดกลืนของเหลว ดังมาจากในหลุมส้วม และถ้าใครดวงซวย ก้มลงไปมอง ก็จะเจอเข้ากับดวงตาสีแดงก่ำที่กำลังจ้องมองสวนกลับขึ้นมา จากความมืดมิดเบื้องล่าง
เรื่องราวที่ป้าสายเล่า มันทั้งน่าขยะแขยง และน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน มันทำให้ผมเกิดคำถามที่สำคัญที่สุดขึ้นมา แล้วในเมื่อตอนกลางวันเขาก็ดูเหมือนคนปกติ เราจะมีวิธีสังเกตได้ยังไงครับป้า ว่าใครคือกระสือ ป้าสายยิ้มเป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ลึกรู้จริง มันมีวิธีดูอยู่ แต่ต้องเป็นคนช่างสังเกตหน่อย แล้วก็ต้องใจกล้าด้วย ท่านอธิบายว่า สัญญาณแรกที่สังเกตได้ง่ายที่สุด คือพฤติกรรมการกิน คนที่เป็นกระสือจะไม่กินของที่ดูน่าอร่อยสำหรับคนทั่วไป แต่จะแสดงอาการน้ำลายสออย่างเห็นได้ชัด เมื่อได้กลิ่นของคาวจัดๆ เช่น กลิ่นปลาร้า กลิ่นเลือดสด หรือแม้แต่กลิ่นของเน่าเสีย
แววตาของพวกเขาจะเปลี่ยนไป จะดูลุกวาว และมักจะเผลอแลบลิ้นเลียริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว สัญญาณที่สองคือพฤติกรรมทางสังคม พวกเขามักจะดูซีดเซียว อ่อนเพลียในตอนกลางวัน เพราะตอนกลางคืนไม่ได้พักผ่อน แต่กลับออกไปใช้พลังงาน พวกเขาจะไม่ชอบสบตาคนตรงๆ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะอ่านความคิดได้ และจะหลีกเลี่ยงการเข้าวัด การฟังเทศน์หรือการเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะทำให้รู้สึกร้อนรน ทุรนทุราย และสัญญาณสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุด แต่ก็ต้องเสี่ยงที่สุดในการพิสูจน์ ป้าสายพูดพลางลดเสียงลง คือการสังเกตที่ชายผ้าถุง หรือชายกางเกงของเขาในตอนเช้า หลังจากที่กระสือกลับเข้าร่างแล้ว บางทีมันก็รีบร้อนหรือสลึมสลือทำให้เช็ดปากไม่สะอาด มันอาจจะมีเศษหญ้า เศษดิน หรือคราบเลือดจางๆ ติดอยู่ที่ชายผ้า โดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้ หรืออาจจะลืมสังเกตไป ถ้าเห็นใครมีร่องรอยแบบนี้ ให้สงสัยไว้ก่อนได้เลย ว่าเมื่อคืนเขาอาจจะไปกินอะไรมา ผมถามต่อ แล้วตอนที่เขาถอดร่างออกไป ท่อนล่างที่นอนอยู่มันเป็นยังไงเหรอครับ มันก็นอนนิ่งเหมือนคนหลับธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆ จะเห็นว่าหน้าอกมันไม่กระเพื่อม เพราะมันไม่มีหัวใจ ไม่มีปอด มันหายใจแผ่วๆ เหมือนจะหมดลมอยู่ตลอดเวลา และนี่คือจุดอ่อนที่สุดของมัน กระสือมันรู้ดีว่าร่างของมันอ่อนแอ มันจึงต้องหาทางซ่อนร่างนั้นเอาไว้ ไม่ให้ใครมาทำอันตรายได้ วิธีที่มันใช้คือการใช้มุ้งเป็นเกราะกำบัง คนที่เป็นกระสือจะต้องนอนกลางมุ้งเสมอ ไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือหนาว เพราะเชื่อกันว่าอาถรรพ์ของมุ้งจะช่วยพรางตาทำให้คนที่มองเข้ามา เห็นว่าคนที่นอนอยู่ข้างในยังคงเป็นปกติ และยังช่วยป้องกันไม่ให้แมลงวันหรือสัตว์เล็กๆ เข้าไปตอมซากที่ไร้วิญญาณนั้นได้ ดังนั้นการพยายามจะเข้าไปเปิดมุ้งของผู้ต้องสงสัย ในขณะที่เจ้าตัวไม่อยู่หรือหลับไปแล้ว จึงถือเป็นการคุกคามที่รุนแรงที่สุด และเป็นการท้าทายที่อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิต
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่น่ากลัวเช่นนี้ คนโบราณจึงได้คิดค้นสารพัดวิธีในการป้องกันตัวเอง ซึ่งล้วนมาจากภูมิปัญญาและการสังเกตธรรมชาติ วิธีที่ง่ายและเป็นที่นิยมที่สุด อย่างที่ป้าสายได้เกริ่นไว้ในตอนแรก ก็คือการใช้ของมีหนาม ที่ได้ผลที่สุดคือกิ่งไม้พุทรา เพราะเชื่อกันว่าหนามของต้นพุทรามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว คนโบราณจะนำกิ่งพุทราที่มีหนามแหลมคม มาวางพาดไว้ที่ขอบหน้าต่าง หรือแขวนรวมกันเป็นพวงไว้ที่ชายคาบ้าน เหมือนกับสร้างรั้วหนามล่องหนเอาไว้
ทำไมต้องเป็นหนามหรอครับป้า มันกันได้จริงๆหรอ ผมถาม กระสือน่ะ ไส้ของมันยาวระโยงระยาง มันควบคุมทิศทางได้ไม่ดีนะ มันกลัวว่าไส้ของมันจะไปเกี่ยวเข้ากับหนาม ถ้าไส้เกี่ยว มันก็จะดึงตัวเองออกไม่ได้ แล้วก็จะถูกแขวนประจานอยู่ตรงนั้นจนถึงเช้า พอแสงอาทิตย์ส่องโดน มันก็จะถูกแผดเผาจนตาย ดังนั้นแค่เห็นว่าบ้านไหนมีหนามพุทรา มันก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้แล้ว อีกวิธีหนึ่งคือการปลูกต้นไผ่ไว้เป็นรั้วรอบขอบชิด โดยเฉพาะไผ่สีสุกหรือไผ่หนาม เพราะกอไผ่ที่หนาทึบและเต็มไปด้วยหนามแหลมคม คือปราการด่านสำคัญที่กระสือไม่สามารถลอยผ่านเข้ามาได้ง่าย ๆ มันเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติที่ช่วยปกป้องคนในบ้านได้อีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าหากการป้องกันไม่เพียงพอ และต้องการที่จะกำจัดกระสือให้สิ้นซาก วิธีการก็จะโหดเหี้ยมและอันตรายยิ่งขึ้น วิธีแรกที่คนใจถึงเท่านั้นที่กล้าทำคือการทำลายร่าง ในขณะที่กระสือกำลังออกไปหากิน หากมีใครแอบเข้าไปในบ้าน แล้วไปพบท่อนล่างที่นอนนิ่งอยู่ เพียงแค่นำร่างนั้นไปซ่อนในที่ที่หากลับมาแล้วหาไม่เจอ หรือเพียงแค่พลิกร่างนั้นให้นอนคว่ำหน้าลง กระสือที่กลับมาก็จะเข้าร่างไม่ได้ มันจะลอยวนเวียนอยู่แถวนั้น กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด จนกระทั่งเช้า แสงแดดก็จะทำหน้าที่พิพากษามันเอง แต่วิธีนี้เสี่ยงที่สุดป้าสายย้ำ เพราะถ้ากระสือมันกลับมาทัน แล้วเห็นว่ามีคนกำลังยุ่งกับร่างของมัน คนคนนั้นจะถูกมันทำร้ายจนตายสถานเดียว วิธีสุดท้ายที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อชาวบ้านทนไม่ไหวแล้ว คือการล่า เมื่อชาวบ้านรู้แน่ชัดแล้วว่าใครคือกระสือ พวกเขาจะรวมตัวกันในตอนกลางคืน พร้อมด้วยอาวุธครบมือ ทั้งมีด หอก ฉมวก และปืน แล้วออกตามล่าดวงไฟดวงนั้น เมื่อพบเป้าหมาย พวกเขาก็จะช่วยกันไล่ต้อนให้มันจนมุม แล้วใช้อาวุธที่มีพุ่งเข้าทำร้าย เป้าหมายคือไส้และหัวใจที่ห้อยต่องแต่งอยู่ หากทำให้ไส้ขาดหรือแทงทะลุหัวใจได้ กระสือก็จะอ่อนแรงลงแล้วร่วงหล่นลงสู่พื้น และนั่นก็คือจุดจบของมัน
เรื่องราวของกระสืออาจจะฟังดูเหมือนนิทานพื้นบ้านที่ห่างไกลจากความเป็นจริง ในยุคสมัยที่ทุกบ้านมีไฟฟ้าและส้วมที่ถูกสุขลักษณะ การออกหากินของกระสือก็คงจะทำได้ยากลำบากขึ้น ตำนานเหล่านี้ควรจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ป้าสายกลับทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดที่น่าคิด ท่านบอกว่า กระสือไม่ได้หายไปไหน มันแค่ปรับตัว เชื้อกระสือมันสืบทอดกันนะ ป้าสายกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เหมือนกับปอบนั่นแหละ แต่ของกระสือมันต่างออกไป
มันไม่ได้สืบกันทางสายเลือด แต่การถ่ายทอดโดยตรง เมื่อกระสือแก่ชราลง หรือรู้ตัวว่ากำลังจะตาย มันจะต้องหาทายาทมารับช่วงต่อคำสาปนี้ เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความหิวโหยหลังความตาย มันต้องการจะส่งมอบความหิวนี้ให้กับคนอื่น วิธีการถ่ายทอดที่ง่ายที่สุด และน่ากลัวที่สุด คือการคายน้ำลาย แอบผสมลงไปในอาหารหรือเครื่องดื่ม แล้วนำไปให้คนอื่นกิน คนที่ตกเป็นเป้าหมายมักจะเป็นคนที่มันเกลียดชัง หรือบางทีก็อาจจะเป็นแค่ใครสักคนที่โชคร้ายพอที่จะอยู่ใกล้ๆ หากใครก็ตามที่กินของนั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เชื้อกระสือซึ่งก็คืออาคมของว่าน จะเข้าไปฝังตัวอยู่ในร่างกายของคนผู้นั้น แล้วรอวันที่จะเติบโต รอวันที่จิตใจของเหยื่ออ่อนแอ แล้วมันก็จะเข้ายึดครองร่าง เพื่อสืบทอดตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนี้ต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้น ครั้งต่อไป หากคุณเดินทางไปในชนบทที่ห่างไกล แล้วมีหญิงชราแปลกหน้า หยิบยื่นอาหารหรือน้ำให้คุณด้วยไมตรี อาจจะลองสังเกตดูสักนิด ว่าแววตาของท่านเป็นอย่างไร และชายผ้าถุงของท่านสะอาดดีหรือไม่ เพราะบางทีสิ่งที่ท่านหยิบยื่นให้อาจจะไม่ใช่น้ำใจ แต่เป็นมรดกที่ไม่มีใครอยากจะได้รับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ